เอ่ออืม
แต่ตอนสอนเราไม่รู้เรื่องมา
เฮ้ย คันจมูกเลย
จดจ้าสองบรรทัดนะคะ เหมือนเดิมวันนี้จะสอนหนึ่งข้อแล้วก็มีการบ้านหนึ่งข้อ ทีนี้วิธีส่งการบ้านคือเธอจะต้องถ่ายรูปเนาะแล้วก็ส่งใน
อืม
Google Classroom ใครที่ยังไม่ได้เข้าเดี๋ยวจัดการเข้าให้เรียบร้อย มีใครยังไม่ได้เข้า Google Classroom ไหมลูก เงียบแสดงว่าไม่มีนะ แล้วเวลาเวลาหนูถ่ายรูปอ่ะหนูอย่าลืมเขียนชื่อหนูมานะเพราะบางทีหนูตั้งชื่อว่าไอไออย่างเงี้ยครูก็ไม่รู้ว่าเธอชื่อจริงชื่ออะไร
จดอันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะสองบรรทัดค่ะ หิวข้าวไหม ครูเนี่ยหิว
วาร์ปหายไปไหนไม่รู้
อ่าเสร็จไหมลูกครูจะสอนแล้วนะ
อืม
อ่าทีนี้ทีนี้ดูโจทย์นะ สอง เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสิบครูถามว่าข้อนี้เราต้องย้ายเลขอะไรไป เธอเปิดไมค์คุยครูหน่อยสิครูถามว่าข้อนี้ต้องย้ายเลขอะไรไปฝั่งขวา ย้ายเลขอะไร
เลขสอง
อ่าเลขสองถูกต้อง สองมันทำอะไรกับ x อยู่การที่มันติดกันน่ะแต่ว่ามันทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรอยู่จ้ามันติดกัน
อืมคูณครับ
เออมันคูณใช่ลูกดังนั้นเราต้องย้ายจากคูณไปเป็นตรงข้ามกับคูณคือ
หาร
หารถูกต้องใช่มันก็จะเกิดเป็นเศษส่วนใช่ไหมมันก็จะเป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสิบส่วนสอง ทีนี้สิบกับ ลบสิบส่วนสองเนี่ยเราใช้แม่อะไรตัดได้ลูก ตอบหน่อยสิจ้าโหยากมากเลยเนี่ยลบสิบกับสองใช้แม่อะไรตัด
อืม อืม
แม่อะไร
ใช่ครับ
ไม่หา
แม่อะไรเร็วใช้แม่ห้าไง
ครับ
มันมีเลขห้าสักอันไหม
อืม
ใช้แม่อะไรเลขสองกับเลขสิบเออเลข
ใช่ไหมสองนั่นแหละ
แค่สอง
สองนั่นแหละลูกสองหนึ่งจะตัดมาคูณเลยนะสองหนึ่งสองแล้วก็ใส่เลขหนึ่งตัดข้างล่างก่อน สองอะไรได้สิบจ้า
สองห้า
อ่าสองห้าถูกต้องแต่บังเอิญข้อเนี้ย หน้าเลขสิบมันมีติดลบอยู่ใช่ไหมดังนั้นเราตอบห้าเฉยๆได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเอาลบมาด้วยก็เป็นลบห้า
ไม่ได้
เห็นไหมเราก็จะได้อีกบรรทัดหนึ่งว่าดังนั้น x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบห้า ส่วนหนึ่งในทางคณิตศาสตร์ไม่นิยมเขียนนะ ก็เลยละไว้ อ่าทีนี้ครูถามต่อ นั่นคือคำตอบของอสมการ สอง x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสิบคือจำนวนจริงทุกจำนวนที่ครูถามว่าที่ครูเว้นไว้เนี่ยเราต้องใส่คำว่าอะไร ให้ดูบรรทัดดังนั้น อันนี้จำนวนจริงทุกจำนวนที่อะไร ใส่คำว่าคำว่าอะไรลูก
เออ
คำว่าอะไรคะ เพื่อนมีเพื่อน
น้อยกว่า
น้อยกว่า
ใช่ถูกต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ
เท่ากับ
แล้วก็เอาเลขมาใส่คือลบห้าเห็นไหม ต่อมาทุกครั้งที่เธอจะต้องทำคือดูบรรทัดดังนั้นเป็นหลัก คือคำตอบที่เราได้มาเนี่ยคือบรรทัดดังนั้น ครูถามว่ากราฟเส้นนี้ กราฟเส้นนี้เราจะวาดวงกลมโป่งหรือวงกลมทึบ
ทึบครับ
ให้ดูที่บรรทัดดังนั้นเหมือนเดิมทึบหรือโป่ง
อืม
ทึบครับทึบ
ทึบถูกต้องทึบต้องอยู่บนเลขอะไรให้ดูตรงนี้
ห้า
เออติดลบด้วยอย่าลืมนะติดลบห้าตรงนี้ แล้วหัวลูกศรไปทางไหนซ้ายหรือทางขวาคะ
ซ้าย
ซ้ายครับ
ซ้ายถูกต้องนี่แค่นี้เองจบหนึ่งข้อง่ายไหม
อืม
ง่ายครับ
easy นี่เป็นไงภาษาอังกฤษได้อยู่นะ
สำหรับผมก็ปกตินะครับอืม
easy อ่ะ
อืม
easy เกิน
easy
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจดไม่เสร็จใช่ไหมเดี๋ยวครูจะส่งให้ในกลุ่มไลน์หรือหนูจะไปดูใน
ครับ
Google Classroom ก็ได้นะ
อืม
เดี๋ยวครูไปสั่งการบ้านก่อนหนูจะได้ไปเตรียมเรียนคาบต่อไปลูกเราจะไปเข้าห้องน้ำ
ครับอืม อืมฮะ
อ่าทีนี้อันนี้คือการบ้านนะคะ
อืม อืม
การบ้านมีทั้งหมดหนึ่งข้อถ้วนนะคะ
มีข้อเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะเอาสักสิบข้อไหมคะเห็นใบว่างเยอะ
อืม
อ่าทีนี้หนูดูหนูดูโจทย์โจทย์การบ้านครูก่อนครูถามว่าการบ้านครูเนี่ยต้องย้ายเลขอะไรไป
อืม
เลขเจ็ด
อ่าใช่จากคูณไปเป็น
หาร
อ่าถูกต้อง แค่นี้เนี่ยยากไหมเนี่ย
อืม
แต่เวลาเขียนเศษส่วนหนูอย่าลืมหนูอย่าลืมไว้บรรทัดนะลูก
อืม
อ่าแค่นี้แหละเดี๋ยวครูส่งให้
ทำอันนี้เหรอครับ
ใช่จ้า เดี๋ยวหนูไปหนูไปทำแล้วก็ส่ง นะเราเจอกันวันพุธน่าจะส่งเสร็จแล้วเนาะ
อือหือ
โอเคปะ
ครับ
มีคำถามไหมคะเดี๋ยวจะได้ไปพักผ่อนกัน
นี่ครับ
ไม่มีโอเคขอตัวแทนหนึ่งคนทำความเคารพครูหน่อยสิจ๊ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ทุกคนเปิดไมค์บอก
ครับ
ขอบคุณ ครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
อีกแล้ว
ใครเนี่ย
สุกทีอีกแล้ว
พลอาทิตย์พลอาทิตย์เขาเรียนเสร็จแล้วลูก พลอาทิตย์ เธออย่าลืมไปเช็คชื่อใน Google Form เออเธอเข้าไปแล้วเนี่ย
เข้าเข้าไม่ได้ครับ เพิ่งเข้าได้ครับเมื่อเมื่อเมื่อกี้ไปเข้าสามต่อห้ามาครับ
เออเดี๋ยวครูบันทึกไว้ เหรอ
เอ๊ะ
สุดยอดเลยเธอ
แล้วแกไปเข้าวันของคุณเขา
เข้าผิด
เออเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอไปถามเพื่อนเดี๋ยวครูส่งให้ใน Google Classroom
อ๋อครับผม
อย่าลืมไปเช็คชื่อใน Google Form นะลูก โอเคนะ
เช็คแล้วครับ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เจอกันคาบหน้าวันพุธค่ะ
มามุย
แชมป์ทำอะไรมองแชมป์